วันนี้จารย์เจี๊ยบมีของขลังมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกันอีกแล้วนะครับเป็นของขลังจากแดนไกลถึงสกอตติชเลยนะโอ้โหเป็นการพบกันและปะทะลองของกันระหว่างมาเธอร์เวลกับเรนเจอร์นั่นเองนะคู่นี้นี่บอกได้เลยว่าเดือดแน่นอนเพราะเป็นการเปิดมือเจอกันครั้งแรกเลยนะก่อนที่จะไปรับทราบถึงสรรพคุณของขลังของแต่ละสำนักนั้นเดี๋ยวจะร่ายความเฮี้ยนให้ฟังก่อนว่าของเขาดียังไงนะต้องบอกเลยว่าทางเจ้าสำนักมาเธอร์เวลเนี่ยได้โชว์อิทธิฤทธิ์ในถิ่นตัวเองก่อนนะแต่ต้องมาปะมือกับยอดฝีมือจากแดนไกลจากเสือคาบดาบเรนเจอร์ต้องบอกเลยว่ามีความแข็งแกร่งกว่ามากนะจารย์เจี๊ยบบอกได้เลยว่ากระอักเลือดแน่นอนโดยมูลค่าหาซื้อเล่นกันอยู่นี่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะเพราะเป็นของดีจากฝั่งทีมแดนไกลนั่นเองนะดังนั้นจึงต้องแสดงพุทธคุณอิทธิฤทธิ์ฝีมือวิชาอาคมให้สุดฝีมือเลยนะเพื่อที่จะได้มีกำลังศรัทธามาเน้นอยู่ที่ฝั่งของเสือคาบดาบเรนเจอร์นั่นเองนะการประลองวิชาในครั้งนี้เป็นการแสดงโชว์ของขลังกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชแน่นอนเอาเป็นว่าจารย์เจี๊ยบมองแล้วทางเสือคาบดาบเรนเจอร์นั้นยังไงภาษีค่อนข้างที่จะดีกว่าน่าเล่นน่าเก็บน่าสะสมเอาเป็นว่าของดีของเด็ดแน่นอนมาแน่นอนจารย์เจี๊ยบเฉียบคม